สวัสดีครับ มาได้อครับมื้อนี้มาพบพ้อกันเช่นเคย มื้อนี้ตำหอยแครงครับ ได้มาจากตลาดคลองถม กินกับใบผักกะแยงครับ ใบผักกะแยงบักถั่ว มาครับ แซ่บนำกัน โอ้ ใบผักกะแยงครับ หอมหอม ปลูกเองครับ เข้าน้ำเข้าเนื้อครับ เต็มฝาดีขนาด กินนะ ดับคาวดีครับ โอ้ แซ่บๆ มาเด้อครับ ตักน้ำซด หอยก็สดดีขนาดครับ ตัวนี้ แซ่บๆ ครับ ออกดังดีขนาดผักกะแยง โอ้ สดใสมากนะ